สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมจะนำเสนอสูตร Hi7 ระยะสั้นนะครับฉบับแก้ไข ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 แล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับยังไม่เคยดูสูตรนี้นะครับ ก็ให้กลับไปย้อนดูในคลิปเก่าๆได้นะครับตรงคำอธิบายหรือตรงช่องแสดงความคิดเห็น ซึ่งจะมีการอธิบายวิธีคิดคำนวณไว้นะครับ โดยสูตรนี้นะครับมีสถิติเข้าทั้งหมด 15 งวดนะครับ โดยจากสถิติของสูตรนี้เราจะพบว่าเมื่อนำหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เลขเด่น 4 ตัวเลขนะครับ มา 1-2 ตัว และเลขที่ได้นะครับ จะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นอะไรกันนะครับ จากสถิตินะครับ ให้เพื่อนดู 4 ช่องนี้ไว้นะครับ ช่องบวก1บวก4บวก6บวก7นะครับ นี่คือเลขเด่นที่ได้นะครับ ส่วนเลขที่มีขีดสีแดงนะครับ ก็คือเลขที่เข้านะครับนี่ครับ ดูไล่นะครับนี่ครับนี่เข้า2นะครับ นี่เข้า2นี่เข้า7ที่หลักหน่วยนะครับ นี่เข้า2นะครับนี่ครับ ไล่ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวไล่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับถูกไล่ลงไปเลยนะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ นะครับแล้วมาผิดที่งวด98นี่นะครับนี่ครับ วันที่ออก98นะครับ เลขเด่น4ตัวไม่เข้าเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็กลับมาเข้านะครับ แต่ มันไปเข้าที่หลัก10แทนนะครับ ส่วนงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ให้เลขเด่นก็คือ นี่ครับเลขเด่นคือ5801นะครับ เลขที่ออกคือ44นะครับ ไม่ถูกนะครับ น่าเสียดายนะครับ ถ้าถูกนี่น่าจะเป็นเลข5นะครับ ต่อมานะครับ ในงวดปัจจุบันนะครับ คืองวดวันที่1เดือน12ปี59นะครับ หลัก10ล่างนะครับ คือ4นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ คือ4นะครับ4บวก4เท่ากับ8นะครับ เอา8บวก1ได้9นะครับ เอา8บวก4ได้2นะครับ เอา8บวก6ได้4นะครับ เอา8บวก7ได้5นะครับ ได้เด่นคือ9 2 4 5นะครับ สำหรับแนวทางเด่นล่างระยะสั้นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็นำไปใช้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบก็ขอให้ผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตร Hi7 ระยะสั้นนี้นะครับ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ